รู้ไหมว่าวันนี้แบบว่าจะพาไปไหน
ฟาร์มบ้านป้าจิ๊บ
Are you ready?
Go go go!
เป็นไงคารินหลงทางเป็นที่เรียบร้อย ก็บอกพาไปอีกทางหนึ่งแต่ทางนั้นปิดก็เลยมาขึ้นอีกทางนึงครับ พอมาขึ้นอีกทางหนึ่งกลายว่าวิ่งออกนอกเมืองตอนนี้ ยาวเลย เดียวกัน
เย้ กูเกิล พาเราหลงทาง
Google พาเราหลงทางเหรอ ใช่ครับถึงแล้ว ไก่ ทีละก้านสิ พอแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอก่อน <laughs> เนี่ย มีสไลเดอร์ด้วย
ที่จะแข็งแรงมากนะคะของศูนย์ แม่ มาเชียงใหม่ด้วย
ได้อีกมือข้างเอง
ฉันนะ
จับแน่นๆนะ
พอเขาวิ่ง
ยก
เราไว้นะ
เอ
ยิ้มแบ้บนี้อยากให้
ย เดินมา ให้เอากลับบ้านเลยเหรอ หาเลยเอาอันไหนก็ได้หนึ่งฟองใส่เบาๆเบาๆ เจาะ
นะคะคนรอเลยลูกนะคะเก่งเอฟพี่พิมพ์จะเก็บ
โอเค ว่าเจาะ
ห้า โอ้ย หา
ไข่ตัวเองทอดเองอร่อยไหม จับกระดองให้กบ โอเคโทษนะครับ
ไปสำรวจพื้นที่ของ
รอ
พร้อมแล้วมาเลย
ไหนดูสภาพสิ <laughs> วันนี้สนุกไหมครับ ฟาร์มป้า จิ๊ด <laughs>